สบายดีพี่น้อง ตอนเช้าก็มา มาตอนบ่ายก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮือนเจ๊สายนี่ คือสิเที่ยวดีแท้ คือสิเที่ยวดีแท้ เฮือนเจ๊สายนี่ สิบ่หนทางอันเป็นห้อมพุ้นบ่ กำลังนอน มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็มา ตอนเที่ยงตอนบ่ายมาอีก
มาก็
มาก็เห็นแต่กิน กะโพดว่า
สบายดีพี่น้อง มาได้เห็นแต่กิน
กะโพดว่าสายแดกคือว่าลีหลอนี่
น่ากินยังมาเบิ่งอยู่แนวกินเหรอ
ได้ยังอันนี้นะ ตั๊กแตนมาใส่เนี่ย
แลกมาอีกเด้อ
พอแล้ว เปลืองน้ำมันให้ว่ากัน
ตะกี้เต้มาจอกไปส่งแล้ว อีตวนเพิ่นแนมเห็น อันนี้หมอดาวสั่น เออ นี่เตรียมสิไปส่งบ่แห้ง อ้าว ว่าหมอมาแล้วก็มามาเลยนี่ว่ะ อันนี้ของโต ของป้าแพน อันนี้ของสว่าง
ป๊าด ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าแพนนะ จัดให้อีกแล้ว
จัดให้อีกแล้ว ไปสู่น้องเนยน้อง โอ้ ซ่ากินว่าซั่น
แม่น เพิ่นออกเมือถาแล้ว
พี่เด้อ ให้เจริญรุ่งเรือง เฮงๆ รวยๆ คุณพี่ สาธุ
ใส่แล้วจะคล้องกระโพดเจ๊ตวนเพิ่นนะ
อัน
บัตรเด้ เช็ดอยู่ในผม
<laughs>
เช็ดแล้ว ยังตั้งแต่หมากถั่วนางบ่มีผู้ซื้อช่วยเดี๋ยวนี้
เขาบ่อยากกินหมากถั่วแล้ว
ถั่วมันขายมา 10,000 เพิ่นว่ายังอยู่ ยังสี่หมาก มุ้ยไปกินกับไว้ตำเองค่ะ
โอ้ย คนหลายตำเองโลดแหละ
หันมามึงด้วยถ่ายรูปอีวับวับแล้วอยากมานำ เออ
จุงแขนอยากมาได้ มา ไปได้ ชวนไปก็ไปได้
คนกำลังอยากไป
เรื่องน่ะอยากมาหาป้าดำ
ไป ทางไทย
อ้อมอยากมา
เทื่อใดสิมา
มาอยู่พุ่นเดือนนี้นะ
เออ แม่ใหญ่มั่งบ่ฮู้จักทางมา
แม่ใหญ่มั่งกับพ่อใหญ่เดชนะ แม่น้องอายน่ะพัน แม่บ่ไกลว่ะ พันว่าอีพ่อน่ะโซ่
เอาโซ่อีกแล้ว
แล้วให้ลูกสาวน่ะพาพ่อไปหาหมออย่ามันตาย
อีแม่น่ะ
ไอ้พามันไปหา
แสดงว่าแม่เฒ่านั้นไปพร้อมแม่ไก่น้อยนี่ซะ
โอ้ย
ไปแล้วลืมบ่จักไปเห็นลูกสาวเลย
ลืม ลืม
แค่ลืมเอิ้นเอา
ลืมห้องมา
ไปแล้วอยู่นำลูกสาวเพิ่นบัดลืมมาบ่จัก
ไปเก็บพริกเก็บผู้นำเขาอยู่ข้าง
เอ้ย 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 เอาเถียงนาหน่อย
คนดื้อ
อึ๊บ
คนดื้อ คนดื้อ
อ่ะ หิ้วไปไว้ให้น้องแน่นี่
หิ้วให้น้องนะ ซื้อน้ำนะ
โอ้ เสือ เอาหมากกะโพดไปหน่อย ป้าแพนซื้อหมากกะโพดให้อีกแล้ว เต็มบ่อรถเลย
อันนี้200เอามาชูหับนะพอแล้วมานักนั่น
ป้าแพนจัดให้อีกแล้ว
แม่จัดให้อีกแล้ว
มักโม่ก็ยังบ่ทันผ่าจะเอามาเช้านี่ก็บ่ทันให้น้องเนยน้องรัชชาไปให้ตัวใหญ่ครับต้นนั้นมันบ่สุกก็เลยเอาให้ใหม่ ต้นนั้นมันบ่สุกเลยมันอ่อน
อันนี้ครับคุณ
ปาดถ้ามันปาดถ้าบอก
แม่ถ้าปาดเองดอกหัวมันออกจักหน่อย
คือไปจากซอยได้บัดนี้เพิ่นขึ้นกระโตได้บัด
มันจะขึ้นกระโตกคือจะอุ้ยกระโตกฮ้อนเอ้ยเพิ่นบายเพิ่น
มันฮ้อนเฉพาะ เพิ่นไปคุมมันฮ้อน
น่านอน
จะฮ้อน
ให้
อีเลย
ให้ยัง
ไปอยู่กูก็เห็น
นี่นะฮะ
จะบอกเต็มบนแถวคอให้เต็มเฮาให้มันกิน
เมื่อพาเขาไปชุ่มหัน
มันบ่ได้ทำเนี่ย
มานะ อ้าวมันใส่มันอยู่ใส่ เอาบ่ถือเชียวฮะ
นี่
ก็ไปเลย เอาบ่แพ้มันก็ไปแล้ว
ให้ยังมาลายแท้นี่
นั่นเขาไปชื่อกระลางนะพาลูกไปชื่อหมองม้าน่ะ ให้นะหันนะแค่ผ่าน
บ่ มันอยู่แถวใดก็อยู่บ่ไทยนะ
อยากได้โพดนี่
เบิ่นทุกกระป๋องแล้วแม่
ไม่ได้พี่น้อง
ไปดังไฟรถเนี่ย ทุกมาจะได้กิน
ให้อะเต็มมันมีแต่ตุ่มแถวหลังเฮานะ มันจะขึ้นมาแต่ใส่ให้นะ ขอบคุณเด้อจากประแพ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่โพดให้กินเด้อ มีแห้งหลังด้วย
หอมแป้งดิ
ขอบคุณประแพทย์หลายๆเด้อ
หอมแป้งมันไม่เท้า
ขึ้นแม่นะแม่
เจ๊
ให้ทุกคนได้กินน้ำกันเนาะพี่น้อง มันคันคายอันนี้แม่บ่อยากให้เล่นโอเค
บ่เอาออกเบิดมันสิจางเอาเสนึง
อืม
ออกไล่กับจาง
เออมาอยากได้หยังลูกเบิ่งแม่เจ้าให้
เป็นนายอยู่บ่เนาะ ก็เจ้าก็สิเชื่อคอ
ถ้าปอดได้
พ่อพ่อฉัน
พระเจ้าก็สิปอกเบิ่งที่จังปอกขาย
เนาะ
200บ่เนี่ยจัก
จักมาตัวละตัว20 บาทเนาะ
สามบ่แล้ว
บ่ฮู้แล้ว
บ่ฮู้ลายมึงเองลูก
เขาให้มาแบบนี้
เฮาลายมึงเองเฮาเนาะมันถูกจะได้เอา
อ๋อนอนตัวใหญ่นี่กินให้ไก่กินนี่ถูกปะ
ใช่ละไก่นะ นี่กระน้อยเห็นเลยนี่กระน้อยเลยก็ต่อแล้วหู อันนี้ของเฮาก็สิมีคือกันแหละ ผูกมันมี
เฮ็ดเฮ็ด
พี่มันด้านหันหมาก็เนาะ มันเป็นนายเลยเด้
จ้ะ
อยู่นะเป็นนายเลยคุณ
ได้ไงแล้ว
นี่
ทำนี้แหละ
พอดีกินแซ่บ แก่พอดีก็ที่โบแซ่บ อ่ะเขาบอกบ่อยแล้วมันอยู่จักเสือแล้วเนาะมันคือบ่เห็นกัด
ตัดสิตัดแหละมาแรง
เฮ้ย
แรง
เออ มีแต่พักขนาดนี้แล้วของเราก็ได้ มีแต่เถอะอยู่ต้นก็บ่ได้สู้
ว่ามันคันคายลูกมันคันคาย
อันนี้ก็ในจากของล่าวแหละ
ฮะ
ในจากของล่าวแหละเนี่ย
อันนี้ได้
เออ
มันเหลือ
เดี๋ยวเอาไปปลูกพอเฮามาปลูกต้นนั้นหน่อยมันก็ยังหน่วยผลอยู่แล้ว
เนาะยังพอได้กินอยู่เนาะน่ะๆปลูกแล้วค่ะ
นายไม่ถาม
จะได้แม่เลย
แล้ว
เออพอดีกิน
จะเบิ่งไหมนะพอได้กิน
แกคนนี้
พอดีเลย
พอดีหวานฮะ ท่านแก่คนนี้บ่หวานนะ
เรื่อง
เอาเข้าไปให้งัวกินเนาะ กาบมันนี่ เอางัวกิน
ที่มาเก้าสามมาเก้า
ไล่ไล่มันก็หู้
ถ้าหมักสิ
เฮ้ยคุณไปยังอะไรบ่เป็นตัวใส่เนี่ยเขาใส่เสือเนี่ยเนาะ
วี
เสือแดงให้
ต้องซิมเหมือนกันเลย
ออกไหนอีโก้เอ้ยอย่ามานอนอยู่ใกล้ๆบอนไปนะไป
ให้บอกขอชนะ
พอลงมาเขาเหยียบคอน่ะเอาเอา
มันข่อยเด้อ
อ้าวกูไปอยู่ผมคือไปอยู่น้ำซะมาบ่คือมาน้ำหมาก็ได้
เอา ไปโก้ยอไป
3
เออ นอนอยู่หันแล้ว
มามามาหาไปนั่น
แทบ
4
จะเบิ่งไหมฮะ
เนี่ยจริงเจ๊ะจริงจริงเจ๊
แทบเลย
จริงจริงเจ๊
9 40 60
จริงจริงเจ๊
นี่ไงแล้วหน่อย
มันบ่ทันได้สุก
โอ้ยเพิ่นคือปอกอันนี้นี่
บ่ปอกอันนี้มัน
อ้าว
เอามาให้น้องซะไปปอก
ปอกซะน้องซะมันเป็นยังนะซะ
น้ำเหยียบตีนฮะ
ห้ามจะตีน
มันดิบ ผูกัดเลย
ว่ามันสิหยึงเด้อ
โอ้ย
มันดิบ
เอากินล่ะ
ห่อกาบก็ไปแสบเนาะ
ค่ะ
ดิบดิบดิบถือไว้ซื่อๆเมื่อกี้ ท่านชุบดูได้พอกระด้างล้างไฟนี่
จะต้มเลย
ล้างไฟถึงทำงาน ถึงทำงาน
ให้ปอกบดหมาค่ะบริปอกบดหมา
โผมันดิบยังวะ
60 80
เบิ่งชิมมึงนี่
โอ้โบมันเต็มหม้อแล้วบ่นี่
คือบ่เห็นหอกราบเนาะ
หอยจังแล้ว นี่สิห่อกาบบ่ หึ
โอ้ย
สิห่อกาบก็ปาดแล้วเฮ้ย
ไปใช้
ปาดแล้วก็เฮ็ดได้บัดนี้
ปาดแล้วเขาตำใส่กับเขา แล้วก็ห่อใส่กาบมันให้เขาเฮ็ดขายน้อยๆนะ
บ่ได้ใส่แป้งสิแป้งข้าวเหนียวสิ
จักแล้วกูบ่เคยเฮ็ด
กาบ
กู
เออ
กะ
เคยใส่แต่ข้าวเหนียว
โอ้
ไว้ใส่ข้าวเหนียวลูกบ่ต้องใส่แป้ง
ไอ้ยัง
มีแต่ใส่แต่ข้าวเหนียวข้าวหนึ่งกินข้าวหมาซะก่อน
ก็ได้
มันได้ยังได้ยัง
ได้
กาบไปเอากาบมาอ่อนนะ หรือว่าไปให้มันนะเหี่ยวจักน้อยกาบมันนะมันจะห่อได้
เอาได้
เฮ็ดหอกราบกินๆจังแซ่ เนาะแม่
แต่ว่า หกก็ห่อ
ต้มเลย คิดไรใส่ผู้ละมาต้มก็ได้
เอาออกเลย แล้วก็ที่เหลือก็ปาดเลย
เออ
กาบมันก็เอาไปตากแดดบัดนี้
เอามันโยบ
มาที่เฮาที่ปาดนะ
อ๋อรู้แล้วคือในตลาดนะ
เออห่อกาบ
บอกแล้ว นิดน้อยเอาหมอมาดูมาใส่ นี่หมอใหญ่นะ
เอาไปเลือกใส่ผลไม้ผลไม้
เอาจะเอามานี่
ตรงกูหู
หมากย่างก็ลืมเบิดเลยแหละไปเพื่อไปต้มเนาะผู้ไปเอาหม้อใหญ่ผู้มาต้มไว้ไว้
เอาหมอใหญ่มาใส่ซุ
คือบ่จดชื่อไว้ลูก
เขาเอาผันมาจากไหน
มึงก็พับมาที่ปากมัน
ขี้ดื้อ
หมอขาวนี่แล้วหมอขาวนี่
ข้าวกวดน่ะคือ
เออหมอข้าวแหละชื่อในไร
เขาได้บักสี่เต็ม10
พี่เวท
เขาได้หาเต็ม10
ได้บักสี่อยู่
พี่เวทเวท
เขาได้บักสี่เต็ม10แล้วเขาก็ได้บักหาเต็ม10
วีอยู่หัวน่ะ
นาซาได้บักซี่อยู่บ่
เวทเวททางไหน
เขาได้บักหาเต็ม10
โอ้ยบักซี่ละตกก็สวย
มาหายังมีเปอร์เซ็นต์กว่าเด้อ
บักขานะที่ว่าอนุโลมแล้ว
เขาได้บักหาเต็ม10ก็ได้บักสี่เต็ม10
โอ้
แต่แฮ
อืม
เห็นบ่เป็น
คือหน่วยบ่สามคนสี่คนห้าคนหกคน
เมื่ออื่นก็บ่ได้ไปเมื่อวันจันทร์ถึงไปวันที่17ถึงไป
อืม
โอ้ยอยากกินเลย
สองสี่หกแปดพ่อบ่แปดหน่วยนี่
สี่
เอา
มันพอดีอยู่เอามีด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 เอา
นี่
เอาไปบัดนี้
เอาไผ่นี่เอาลงไปเฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดบัดนี้
ไปพ่อ
บ่ได้ปาด
ไปบ่เป็น
พอกราบพี่น้องเอ้ย
มากับหอกากปาดปาดนิดหน่อยบ่โอกาสขึ้นไปแล้วออกข้าวต้มชุบก็จะเอาก็ได้เนาะนี่บ่โอกาสมันก็ได้เอาตัวชุบแล้วแล้วมาห่อมันก่อน
นี่จะมาทำแบบแบนแบบแบนแบบแบน
งานยังนะฮะ
ถ้าหมักหลินคนมันทำนะ
โอ้ยมันถูกไปเล่น
มันหกมันหกมันหกกูเล่นทันป่ะเฮ็ดยังนะ
ยังใจเลยนะ
ว่าไงลูกพี่
แม่
น่ะมันอยากไปหาเขาอีกแล้ว
มามันว่า
เอื้อยเอื้อยเอื้อย
เดี๋ยวเพื่อนที่หน่อยเนาะ
อืมถั่วขาเป็นยาง
อืมตาราง
ทิมทิม
กระถิ่มแล้วถูแล้วถูแล้วถูถูถู
นี่จุ
บ่บ่มันฮ้อนมันฮ้อน
เน่
ยางไว้ใช่
หอกาสพัน
โอ้โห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 
ยังมาเลยแล้ว
พอกันใหม่พี่น้องเอ้ย
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ขอบคุณนะที่มาหับส้มเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณป้าแพนหลายๆที่ซื้อข้าวโพดให้เนาะเราจะมาต้ม
มาเนี่ย
มาที่หน่อยเนาะ
เออ
มื่อนี้